สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เข้าหาธรรมะเพราะอกหัก นักแสดงหนุ่ม หันหน้าพึ่งธรรมะจริงจัง เพราะอกหัก เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนักแสดงชื่อดัง ที่มีดีทั้งหน้าตาและความสามารถอย่างท็อปจรณ ที่ผ่านมาแฟนคลับจะได้เห็นผลงานโดดเด่นมากมาย ผ่านจอแก้วอยู่บ่อยครั้ง และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเขาผ่านอินสตาแกรมได้ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปรู้จักอีกมุมของหนุ่มท็อปกันค่ะ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าแท้จริงแล้ว หนุ่มท็อปเป็นคนธรรมะธัมโมสุดๆ เผยสาเหตุหันหน้าเข้าวัดมาเป็นหนุ่มธรรมะธัมโมแบบจริงจัง ถามว่าผมสนใจเรื่องธรรมะตั้งแต่ตอนไหน ตอบตรงๆเลยว่าตั้งแต่อกหักครับ ตอนนั้นไม่รู้จะพึ่งใคร จิตใจอ่อนไหว เลยหันหน้าเข้าหาธรรมะ สวดมนต์ ฝึกกรรมฐาน หมั่นพิจารณา ก็ทำให้ผ่านเรื่องเหล่านั้นมาได้เป็นอย่างดี แต่จริงๆแล้วเริ่มมาตั้งแต่ตอนบวชอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พอศึกษาก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆ แต่ไม่เคร่งอะไร จนมา สาม ปีล่าสุดที่เริ่มจริงจังมากขึ้น ผมนั่งสมาธิมา สิบสอง ปีครับ แต่ไม่เคร่งนะ คือเป็นบางช่วงที่อยากทำ เรียกว่ายังตามอารมณ์อยู่ แต่ สอง ปีที่ผ่านมาก็จริงจังมากขึ้น ทั้งสวดมนต์ นั่งสมาธิเป็นประจำ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ